รองนายกรัฐมนตรีซีเรียให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์การ์เดี้ยนว่าสถานการณ์สู้รบในซีเรียได้เข้าสู่ภาวะที่รัฐบาลและฝ่ายต่อต้านต่างมีกำลังรบไม่เพียงพอจะเอาชนะอีกฝ่ายพร้อมประกาศว่ารัฐบาลซีเรียจะเสนอให้มีการเจรจาหยุดยิงกับกลุ่มต่อต้านหากนานาชาติเดินหน้าจัดการเจรจาสันติภาพในสวิตเซอร์แลนด์ขณะที่นายจอห์นเคอรีรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเรียกร้องที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติที่จะมีขึ้นในสัปดาห์หน้าให้บังคับใช้แผนทำลายอาวุธเคมีของซีเรียที่มีข้อผูกมัดทางกฎหมายเพื่อแสดงถึงความตั้งใจของประชาคมโลกในการแก้ไขปัญหาซีเรียท่ามกลางความวิตกของนานาชาติที่เฝ้ารอว่ารัฐบาลซีเรียจะส่งข้อมูลโกดังอาวุธเคมีให้ประชาคมโลกทันเส้นตายในวันพรุ่งนี้หรือไม่ อย่างไรก็ดีประธานาธิบดีบาชาอัลอาซาดของซีเรียได้ให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ Fox News ปฏิเสธรายงานของคณะผู้เชี่ยวชาญของสหประชาชาติที่ชี้ชัดว่ารัฐบาลซีเรียอยู่เบื้องหลังการใช้อาวุธเคมีทั้งนี้ยืนกรานว่าจะปฏิบัติตามแผนทำลายอาวุธเคมีแต่เตือนว่ากระบวนการอาจยาวนานถึงหนึ่งปีและใช้งบประมาณถึง หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐ